ที่เขาฮัม
ย่าล่าเอ้ย
เออเอิ้นแล้วแหน่
ได้ไม่กินข้าวได้
จัก
เอาห้อง
จักเลาอยู่ไส
มาให้พ่อเนี่ยค่ะพ่อมาฮัลโหล
ครับผม
ไอ้
พ่อใหญ่ปะ
พ่อได้ค่ะ
ถ้าอยู่
หัวหน้าหัวหน้าคุ้มเสื้อ อ้าวเสื้อ
อยู่สำเพ็งกับคุมสำเพ็งเนาะ
ว้าดาราใหญ่แต่ไพ่มากก็ถ่ายรูปเนาะ
เกาหลีโอปะ
มากลาย
อันยังแซ่บอ่ะดวงดวงมากินข้าวดวง มันเมื่อบ่อยู่
โอ้โห
รักมาถึง
อายผู้บ่าวแล้วไอ้นี่ดู
อ้ายบ่เอ้บ่ประกาศมา ผู้สาวเด้อ
ปริยากแล้วเขามันทำยังไง
พักกันไปปลูกเนาะ
กินข้าว
ไปเวียงไป
กินข้าว
อ่อนเลยเนาะ อ่ะถึงถึงมาเลย
จ้าดาดาเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
สายตาเพื่อน
กินลูกกิน
เนี่ยมันปกติ
โอ้ ง่ายลืมปลา
มันเลยสดแต่มันสดมันลงโลก
ว่าสิสดว่าสิตอนแรกว่าสิตบอยู่หั้นย้านมันบ่ฮอด
พวก พวกกับป้าสิใส่เพิ่นมาทักว่าซั่นเนาะ
มันมาเอบอกมาลอยบอกให้ข้างนอก
ผู้ว่าเพิ่นโดเพิ่นสถานการณ์ก่อนค่อย
เอา
อืม
อันนี้
นี่แต่ว่าบ่ขา
คิดแผน
ว่าสิได้กิน
มีแต่ว่าถั่วนะมาใส่นั่นมาใส่นี่ก็ได้
นี่ค่ะทั้งเทคนิค
กินกินกินเนาะ
อยู่ในนี่ก็คนได้เนาะคุณเนาะ นี่แหละ กินดูกิน
เสียงคน
บัดเออล่า
เอา
แดงเลย
เนี่ย
อันนี้ประตูอันนี้ไม่อายเขา
อืม
กินเขาก็ไปจะอายอายน้ำคนมันก็หลายหนึ่ง มาก็ไม่กินเขากินเขาเออเขากินโน้ต
อาย
น้ำหนักเต็มไปเลย
ว่าบอกเผ็ด
มันนอกเราก็แบบนี้แหล้วเอิ้นกันกินข้าว
คนกินเขา
แม่ซื้อหมูให้ซื้อไปซื้อมามันกินแต่เขากูจะขามันสิเนาะ
เห็นแต่คนกู
มันจะได้อย่างพอวะ แดกแต่เขาโอ้ย
เอาข้าวเปลือกที่ให้มันกิน แม่นแล้วมันมากินข้าวหมู
เอาไปมามาเขาตัวขายให้ตัวขาย
บ่เดี๋ยวเงิน ไปเดี๋ยวเงินไปเขากองทุนไปเด้อ
ไผ่ เดี๋ยวว่าเจ้า
กอง กองทุนอีปลากล้วยบ่แม่ โอ้ไทยจังได
อันนี้คือต้องนั่นเดือดเอา
เออแม่เนี่ยเนี่ย มันเหลืองบ้านบ้านเนี่ยพันพันหักคนใดอะโดนเฮ็ดจ้าบ่
ลูกเขาไปใส่บ่เห็นดูเอ๊ะคิด
อืม
เขาอยู่ข้างนอก
ไปใส่
ต้องซัดกับห้องอ่ะ
คิดไปใช้หน่อยเนาะ
บ่เห็นเลย
เป็นย่างตาจ่าจ้ะอาขากัน นั่นบ่ได้
พอรถมาจอดบ่รู้ว่ามันสิ
อ๋อ เขาอยากกินอ่ะ
ไม่อยากกินอ่ะ
พอ
จอดเดี๋ยวรถมาจอดเดี๋ยวสายลงรู้กัน
กินโดเนี่ยก็หกลาย
รอกินนะ
แม่งตั้งมวยหัว
กูหอดได้เนาะมันนอนทับกันกูเอาตู้ตัวคือ
อ๋อ